ก็แล้วครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็เจอกันในเกม Roblox กับเอ่อ map Blox Fruits ผลเงา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอืมวันนี้เรามาก็เริ่มรับภารกิจไปเลยนะครับ ซึ่งอันที่เรามาเนี่ย แบบอันนี้เราเป็นอัดเสียงใช่ไหมเรามานั่งพากย์ทีหลัง แล้วก็แบบเออมันก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ซึ่งตอนที่เราเล่นในเกมเนี่ย เราขึ้นมาทำภารกิจ แต่เราก็ดันมาเจอคนคนหนึ่งที่ดูแบบโอ้โหเขาก็ดูโหดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขามาทำภารกิจตรงนี้เพราะว่าเขาก็ใช้หมัดอะไรไม่รู้เนื่องจากเราไม่รู้เรื่อง Blox Fruits เท่าไหร่แต่แป๊บเดียวตาย แล้วก็แบบเออ ก็ยืนงงสักพักหนึ่งว่าเขาจะมาฟาร์มทำไมวะเขาก็เก่ง ก็เลยมาเยี่ยมชมอ้อบอสยังอยู่ บอสอยู่แล้วก็เลยแบบจะยกเลิก quest แล้วก็ไปรับ quest บอสมา ยกเลิกไป แล้วก็ไปรับมาตี ซึ่งในระหว่างที่เราเล่นเนี่ย หรือตีบอสอยู่เนี่ย เราก็อยู่ใน Discord จากนั้นมันก็มีเด็กคนหนึ่งที่ไม่อยากระบุชื่อเข้ามาใน Discord แล้วก็มาป่วนเรา ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะนั่นแหละ เรากำลังคุยกับเพื่อนเรื่องที่เราจะเดินทางไปไหนไม่รู้ เขาก็มาใช่ไหมสภาพเขาก็จะเอิ่มเอาดูเองดีกว่า
ข่าวทำครัวนี่อยู่
อ๋อ เล่นเล่นเกมครับ เล่นเกม
กินโกโก้
อะไรมันฟังไม่ชัด
ไหล
<laughs> เขาพูดอะไรกันวะ
รู้แต่ที่แน่ๆหยาบคายโคตร
ก็นั่นแหละครับสภาพมันก็จะประมาณนั้นก็คือเข้ามาปวดไม่พอเข้ามาทำให้คุยไม่รู้เรื่องแล้วปวดหัวกว่าเดิมอีกครับ เออ แต่มันก็ เออมันก็เป็นดิสใหญ่เนาะใครที่อยากเข้ามาเจอตอนเล่นเกมหรือถ่ายคลิปมาพูดคุยวันนี้ก็เข้าลิงก์ดิสใต้คลิปเลยครับ เออสุดท้ายเราก็ตกลงกันได้ว่าเราจะไปเกาะฟลามิงโก้นะครับ อ่าทำไมไอ้เขี้ยมอยู่สองตัวนี่หว่ามันซ้อนล่างกันอยู่
มันมีตัวยักษ์อีกตัวหนึ่ง <laughs> มึงแม่งรีบเหรอ
ใช่ครับ รีบครับตอนนั้นก็แบบ เออ รีบมารีบไปว่าแบบคนอื่นเขาตีแล้วเขาได้ผ้าคลุมไงเอออย่างเพื่อนคนนั้นอ่ะเขาได้ผ้าคลุมไปแล้วก็แบบเอ้ยเราตีมันตั้งเยอะแล้วว่าทำไมเรายังไม่ได้ผ้าคลุมอะครับ ก็เลยยกพวกยกแก๊งกันมาครับ อะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะตะลุมบอล <laughs> เสร็จแล้วเมื่อเราตะลุมบอลเสร็จเราก็ไม่ได้ เราจึงล่องเรือไปที่อื่นต่อเพราะรู้สึกแบบว่า เออรู้สึกอยู่ตรงนี้มันคงไร้ประโยชน์กว่ามันจะเกิดอีกรอบนึงก็คือลายน่าจะงอกถึงแกนโลกได้แล้ว <laughs> โคตรเวอร์ เวอร์เกิน นี่ก็ล่องเรือแต่ละแต่แต่แล้วเขาก็กลับมาอีกรอบนึงครับ
ใช่ไหม ไม่ได้แม่งง
แบบไอ้ควาย
แล้วมันก็ขับเรือไม่ได้กูก็เลยต้องขับให้มันแทน
<laughs>
แล้ว ขับหน้ามึงได้ปะ
ได้ได้ได้ <laughs> เรียกว่าเป็นเด็กที่สุดยอดมาก จากนั้นเราก็ไปเกาะบาร์กี้เพื่อตีบอส แต่แล้วก็ไปตีบอสต่อ จากนั้นตีบอสต่อ <laughs> ชีวิตเราก็จะอยู่แค่การตีบอสอยู่ทุกที่ที่ไหนมีบอสเราก็จะไปตีบอสนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการจะร่องเรืออีกรอบหนึ่ง ซึ่ง รอบนี้เราก็ตกลงกันบนเรือเหมือนเดิม แต่สภาพก็แบบอืม ขึ้นเรือดิ ไปแล้วนะ
เอ๊ะ เร็วๆรีบ
ไอ้นัทมาเร็วๆ เรียกได้ว่าเราเป็นเพื่อนที่โคตรดีนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวไป เกาะ อะไรวะเกาะทหารเรือเพื่อรับน้องใหม่นะครับ แต่ว่าระหว่างที่เราเดินทางเนี่ยมันก็มี เอิ่ม <laughs> ก็ได้จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นมันเป็นใครเสร็จแล้วมันก็โผล่เข้ามาในดิสแล้วก็ปั่นตามนี้ครับ
โหลสัตว์โหล
หรอ ฮะกินขี้
กินข้าวอยู่ไอ้สัตว์กินข้าว จะพูดอ่ะ
ตบมุกอย่างโบ๊ะบะ ก็นั่นแหละครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่ดีมาก แล้วเราก็ไปถึงเกาะ จากนั้นเราก็ไปเกาะลิงต่อเพื่อที่จะเอาผลที่เราได้มาแจกให้กับน้องใหม่ของเราครับ นะป่าน้องมาดิ
นี่นี่นี่ เร็วน้องมา
เอาผลไม้ไป บอกน้องกดกินด้วยนะ
หน่อยทำไม เขาก็
ด้วยความเออเราก็ทิ้งไป แล้วก็ยืนรอรออย่างเงี้ยแบบรอให้น้องกิน น้องน้องกินแล้วใช้พลังให้ดูแต่มันก็แบบ เอองง
มึงเห็นชุดกูเป็นยังไง
เอ้ามันอยู่ในกระเป๋ากู
กูปะ
<laughs> อยู่ในกระเป๋ากู เอาไว้มันอยู่ในกระเป๋ากู อืม บอกน้องมาเก็บดิบอกน้องมาเก็บเนี่ยที่พื้นอ่ะ บอกน้องกิน
นิ้งมาเก็บผลไม้เร็วๆของฟรีของฟรี
บอกน้องกิน ไอ้หมื่นเก้ากูกินเข้าไป บอกน้องด้วยอย่าลงน้ำเดี๋ยวตาย ก็นั่นแหละถึงผลมันจะไม่ดีมากแต่เราก็เอามาให้ไปก่อนสำหรับเอิมเป็นโนเกียเนาะแรกๆก็เก็บไปก่อน จากนั้นเราก็กลับไปที่เกาะเดิมของเรานะครับ แล้วเราก็ทำการฟาร์มบอส อืม จากนั้นเราก็ ไปขึ้นเรือต่อนะครับ ซึ่งเราขึ้นเรือเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่คนเดียว เราก็ร่องเรือคนเดียว ซึ่ง เราก็ เออรอบนี้เรามาใน ของโจรสลัดละ เออเรือเราเป็นสีน้ำตาล แล้วล่องเรือเนี่ย แล้วก็ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะไป สู่ เอ่มเขาเรียกอะไร เกาะเงือกไหม อืมเขาน่าจะเรียกเกาะเงือกเพราะที่มันดำน้ำบุ๋ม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 ลงไป เออน่าจะใช่แหละแล้วก็ล่องเรือ ล่องเรือล่องเรือล่องเรือไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นเวลาที่ยาวนานมากซึ่งสำหรับคลิปเนี้ย มันก็อาจจะไม่ยาวมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่เอาจริงๆอะถ่ายอะโอ้มันก็ยาวมากเลยนะ แต่แบบมันก็ ตัดจนเหลือแค่นี้ซึ่งเราตอนระหว่างที่เราขับเนี่ยเราก็จำไม่ได้เลยนะว่า <laughs> เกาะเงือกมันอยู่ตรงไหน เราก็เลยเออเห็นฟลามิงโก้ใช่ไหมนึกขึ้นได้ว่าเออผ้าคลุมก็ยังไม่ได้ <laughs> ก็เลยจะแวะไปฟลามิงโก้ก่อนเผื่อมันจะมีบอสเออก็ไปดูว่ามันมีบอสไหมถ้ามีบอสก็แบบเอออาจจะตีอยากได้ผ้าคลุมไหมเอออะไรประมาณนั้น แล้วเราก็มาพอเราเข้ามาเนี่ย ก็มาดูมาสอดแนมสอดส่องโอ้ดูไปดูมาโอ้ไม่มีจากนั้นเราก็เลยรับ quest ของ Warden ไปก่อนเพื่อที่จะเออ เอาเขาเรียกว่าอะไร เวลอืม นั่นเนี่ยฟาร์มได้สักพักหนึ่งแบบหมดแล้วก็ขึ้นเรือ เพื่อที่จะมุ่งสู่เกาะเงือกซึ่งระหว่างทางเราก็นึกแล้วนึกอีกเพราะมันก็เคยแบบขับผ่านแหละจำไม่ได้ แต่แล้วเราก็เหมือนจะได้ค้นพบกับ เส้นชัยแห่งความชนะความสำเร็จเอออะไรวะเออนั่นแหละแต่เราก็มาถึงนะซึ่งเรามาถึงเนี่ยมันก็ไม่ได้สงบอะไรมากเพราะว่าเรามาเห็น มนุษย์ท่านหนึ่ง <laughs> ยืนอยู่อย่างนั้นเราก็เลยเออหลบๆหน่อยเดี๋ยวตาย อย่างนั้นเราไป save เลยนะเออแล้วเราใช้ skill บินมาคงจะทำ damage ใส่เขาแล้ว save เสร็จแล้วก็ทำการกระโดดลงน้ำบุ๋มบุ๋มไปเลยนะครับ ซึ่ง ต่อจากนี้เราก็ไปดูกันใน อี พี หน้านะครับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับก็วันนี้ประมาณนี้ครับบ๊ายบายทุกคน go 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 go.